ที่ตำบลชัยบุรีมีสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่าโอท็อปครับคุณผู้ชมครับชื่อดังมากครับแล้วที่สำคัญเป็นโอท็อปห้าดาวเลยครับสสครับ
ห้าดาวค่ะ
คืออะไรครับเนี่ย
เขาที่คุณปฐมพงศ์ถืออยู่คือส้มปลาโดนะคะ
ฮะ ส้มปลาโดนะครับ
ค่ะนี่จะเป็น
อืม
เอาเนื้อปลามาขูดแล้วก็ถึงมาทำเป็น packing อย่างนี้นะคะ
ครับ
แต่ที่ฉันถืออยู่นี่เป็นส้มปลาตัวนะคะเป็นปลาสดๆที่เอามาหมักนะคะแล้วก็ไม่มีสารกันบูดใดๆนะคะเขาเรียกว่าปลาส้มนะคนอีสานเรียกว่าปลาส้มนะคะ
ฮะ ครับ ฮะ ครับ ปลาส้มนะครับ
ค่ะเป็นเป็นชิ้นเป็นสามารถเอาไปทอด
อื ม
แล้วก็ซอยหอมแดงแล้วก็บีบมะนาวนะคะอร่อยอร่อยได้ใช่ใช่ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ
ก็อร่อยสิครับถ้าอย่างนั้นนะฮะ ครับ
ค่ะ
ข้าวเหนียวก็ได้นะฮะถูกใจหลายคนคุณผู้ชมครับและที่สำคัญวัตถุดิบจากแม่น้ำโขงนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์ปลาที่มาจากกระชังค่ะ
โอ้กระชังแม่น้ำโขงเราเนี่ยนะฮะ
นี่ ใช่ค่ะ
ครับตรงชัยบุรีนี่แหละ
ค่ะแล้วก็กลุ่มที่ดิฉันได้พาท่านผู้ชมมา
ครับ
พบวันนี้ก็คือเป็นกลุ่มปลาส้มเจดาชลบุรีซึ่งคุณพี่สวยๆที่นั่งอยู่ข้างๆนะคะเป็นแฟนคลับตัว
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จริงเลยนะคะ
อ่าดูเสื้อก็ชัดเจนมากคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะแดง
สองนายกเลยฮะ
แดงทั้งตัวค่ะ
แดงทั้งตัวและหัวใจเลยเหรอฮะ
หัวใจด้วยค่ะ
<laughs> น่าสนใจมากสสเป็นโอท็อปห้าดาวของอำเภอท่าอุเทนด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทุกครั้งที่มีงานแสดงสินค้าที่เมืองทองธานีอิมแพคเมืองทองธานีนะคะกลุ่มเจดาก็จะต้องเอาใส่รถหกล้อรถสิบล้อไปจำหน่ายที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ ครับ อ่ารถเล็กไม่พอขายคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะสองครั้งหลังล่าสุดที่เพิ่งไปขายที่เมืองทองธานีมาปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแล้วก็
ครับ ครับ
ชื่นชอบว่าอยากให้รัฐบาลจัดบ่อยๆนะคะเราจะได้นำปลาส้มไปจำหน่ายที่กรุงเทพค่ะ
ครับ เป็นช่องทางการขายการจัดจำหน่ายให้คนกลุ่มโอท็อปนะพี่น้องผู้ประกอบการโอท็อปกลุ่มแม่บ้านนี่แหละนะครับรวมตัวกันผลิตสินค้าดีๆมีคุณภาพมีช่องทางการขายที่เมืองทองครับไปก็ขายดิบขายดีเลยใช่ไหมครับเจ๊ดาไปแต่ละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะขายดีมากเลยค่ะ
ครั้งเนี่ย ครับ
แต่ยังไงก็คิดถึงท่านทักษิณค่ะ เพราะว่าท่านทักษิณก็เป็นผู้บุกเบิกให้คนทั่วไปรู้จักส้มปลาโดชัยบุรีเป็นอย่างดีนะคะ
ฮะ ครับ
ยังไงก็ฝากถึงท่านทักษิณด้วยว่าเจดาคิดถึงนะคะ
คิดถึงเสมอนะคิดถึงผลงานของท่านนะฮะความดีของท่าน
อยากอยากเจอท่านอีก ค่ะค่ะ แม้กระทั่งตอนนี้
ครับ
ท่านนายกยิ่งลักษณ์มาสนับสนุนหรือว่าต่อยอดของกลุ่มของพวก ของของเรานี่ก็ทำให้สมาชิกกลุ่มไม่ต้องเดินทางไปทำงานที่ไหนค่ะ ทำงานที่อยู่ที่ชัยบุรีก็มีเงินใช้แล้วก็มีอาชีพส่วนตัวได้ใช้เหมือนกันค่ะ
ครับ ครับมีงานทำนะครับเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักครับตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นอาชีพเสริมและก็เป็นแกมอาชีพหลักด้วยค่ะ
โอ้นะทำให้คนในชุมชนมีรายได้สมาชิกมาช่วยกันทำมีสักกี่คนแล้วครับ
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวนี้ของกลุ่มของกลุ่มเจดามีอยู่ประมาณสามสิบคนค่ะ
ตอนนี้ ครับ โอ้สามสิบคนสสเยอะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทีเดียว
แต่ว่าโดยโดยแท้แล้วส้มปลาชะโดนี่จะทำกันหลายเจ้าหลายกลุ่มค่ะ
ครับ
เป็นเป็นอาชีพ
อ๋อ
เป็นหมู่บ้านเลยค่ะเป็นหมู่บ้าน
พื้นบ้านเลยค่ะเป็นหมู่บ้านส้มปลาโด
เลยครับ
ที่ผลิตส้มปลา
เลยค่ะ ค่ะ ถ้าใครมาที่นครพนมต้องคิดถึงส้มปลาชะโดเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ
อืม อ่านะครับไม่ได้ชิมเนี่ยส้ม
ค่ะ
ปลาโดถือว่ามาไม่ถึงนะส
ค่ะมาไม่ถึง มาไม่
ถึง
สฮะ
ถึงค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอร่อยมากหมายอยากให้คุณผู้ชมนะฮะได้มีโอกาสได้ชิมบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สนใจก็ตามเบอร์อยู่หน้าจอแล้วครับคุณผู้ชมครับส่งให้ได้ไหมครับเนี่ย
ค่ะ ส่งได้ค่ะส่งได้ค่ะ
นะฮะภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
ได้ค่ะได้หมดค่ะ
ก็เข้ามาเรียกว่าเข้าโอท็อปตั้งแต่ท่านนายกทักษิณนะฮะมีโครงการโอท็อปแต่ว่ายุคนี้ท่านนายกยิ่งลักษณ์กลับมาต่อยอดพลิกฟื้นโอท็อปอีกครั้งในฐานะคนทำโอท็อปรู้สึกยังไงครับเจดา
ก็รู้สึกมีมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งนะคะ
ครับ
ในยุคนี้นะคะเพราะว่า ครั้งที่แล้วนี่ก็เงียบไปแต่ตอนนี้ก็มาฟื้นฟูใหม่ก็คิดคิดว่ามีความหวังขึ้นมาอีกค่ะว่าจะได้รับความสนับสนุนจาก
ครับ
ท่านผู้แทนของเราแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นท่านนายกยิ่งลักษณ์ยิ่งจะสะดวกขึ้นในการจำหน่ายและก็การ
ครับ ใช่ฮะ ครับ
จัดทำการผลิตด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าน่าสนใจมากท่านนายอำเภอครับเป็นยังไงฮะที่ท่าอุเทนเรามีกลุ่มโอท็อปกลุ่มอาชีพเยอะไหมครับเนี่ยทำอะไรกันบ้างครับ
มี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 หลายกลุ่มฮะ
เลยฮะ
นอกจากของเจดาที่นี่มีของประจิก อีกหลายเจ้านะฮะอยู่ที่ที่หน้าตรงทางเข้ามา
อ๋อ ครับผม
นะครับนอกจากนั้นก็มีพวกพวกจักสาน
อ๋อเหรอฮะเป็นงานจักสาน
จักสานมีทอผ้าพื้นเมืองนะครับ
ครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านสสมนพรนี่แหละครับ
ครับท่านสสเดือนแล้วเนี่ยนะฮะ
<laughs> อ่าครับผมได้ก็ก็เพิ่มรายได้ให้กับ <coughs> ราษฎรนะครับ
ครับ
ชาวบ้านสมัยก่อนก็ไปกรุงเทพนะครับไปทำงานต่างจังหวัดตอนนี้ก็ทยอย
กลับ
กลับมากลับมาบ้านเรานะครับ
กลับมาบ้านกลับมาภูมิลำเนา
ครับผมครับ
ครับ
ก็อยู่กันอย่างมีความสุขอย่างที่
ครับ
คุณประสงค์พงษ์เห็นแล้วครับยิ้มแย้มแจ่มใส
ฮะ <laughs>
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะคะถ้าเห็นปลาส้มเจดานะคะปลาส้มจากชัยบุรีนะคะอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมคือปลาส้มที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ
ครับ ครับ ผมตามท่านสสเดินมาดูกลุ่มอาชีพกลุ่มนี้น่าสนใจมากสสนี่คืออะไรครับเนี่ย
เอานี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอาชีพขนมจีนบีบสด
ครับ ขนมจีนบีบสดคุณผู้ชมครับมาหลายท่านไม่เคยเห็นนะฮะคุณยายศรีเนี่ยนะฮะมืออาชีพเลยนะฮะกำลังบีบสดเลยอุปกรณ์ก็เนี่ยแหละฮะเตาใช่ไหมครับสสฮะหม้อเตรียมแล้วก็บีบสดกันตรงนี้เลย
ของคุณยายศรี ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทานสดๆเลยค่ะ
นะฮะนี่ ทำสดๆเลยนะฮะทำเป็นกลุ่มอาชีพนะทำกันทานด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ขายด้วย
ขายด้วยค่ะ
นะพี่น้องอีสานนี่ชอบแหม
ขนมจีน
ขนมจีนเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว
หรือว่า ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นคุณผู้ชมครับนี่สุดยอดอยู่แล้ว
จีนกับส้มตำ
ขนมจีนส้มตำใช่ไหมอาจารย์
ครับ
เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะ
เยี่ยมฮะ
เยี่ยมเลยนะฮะอร่อยนะฮะมื้อเที่ยงเที่ยงเนี่ยได้เลยสสครับน่า
ค่ะ
ครับเวลามีงานเทศกาลในต่างๆก็
สนใจ
ทางกลุ่มแม่บ้านก็จะได้จำหน่ายด้วยนะครับทีละ
อ๋อเหรอครับ
ทีละคำว่าหมื่นก็คือสิบสองกิโลยี่สิบสี่
กินเลย
อ๋อ
กิโลอย่างนี้นะครับเป็น
ครับผม
ทีละหลายๆหมื่นนะครับ
ครับซึ่งเราก็มีมีงานบุญอยู่บ่อยๆ
ก็เลย ทำให้แม่บ้านได้มีงานบุญ
ใช่ค่ะ
นะครับก็
อืม
ทางแม่บ้านทางกลุ่มชัยบุรีก็เลย
ครับ
มีอาชีพในในกลุ่มนี้ขึ้นมาอีก
รวมตัวกันเป็นกลุ่มอาชีพนะขนมจีนบีบสดก็
รวมตัวกันเป็น จีน
ค่ะ
แหม่เป็นกลุ่มอาชีพได้สมาชิกเป็นยังไงท่านสจฮะทำกันกี่คนแล้วครับตอนนี้
สมา สมาชิกก็ทำกันเยอะครับ
ก็เป็นกลุ่มเนี่ยนะฮะกลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีท่านสสครับ
ค่ะ
สตรีทั้งนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ เนี่ยฮะอย่างคุณยายทำอยู่เนี่ยนะฮะทำด้วยความเชี่ยวชาญเนี่ยนะฮะหลังจากบีบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ไปทานกันตรงนั้นเลย
ทานร้อนๆเลย
ร้อนๆเลยนะอาจารย์น่าสนใจมาก
ถ้าบุญถ้าบุญบั้งไฟเนี่ยเราทำเป็นโรงทานเลยฮะ
เลยฮะ
สามารถเดินทานฟรีได้ทั้งทั้งวันนะ
โอ
เนี่ยโต๊ะโผใหญ่ที่จะทำโรงทาน
้ ครับท่านสสเดือนแล้วเนี่ยนะฮะ
วันขึ้นสิบขึ้นสิบสามค่ำสิบสี่
สนใจแล้ววันไหนฮะเดี๋ยวจะได้มาบ้าง
สิบสี่ค่ำนะฮะ
สิบสี่ค่ำนะครับ
จุดบั้งไฟนะทานทั้งวันนะฮะมีเยอะแยะ
อืมฮะ
ไม่ใช่แต่นี่ฮะมีทั้งหมดมีทุกอย่างที่ให้ทานอ่ะทานฟรีไม่ต้องซื้อฮะ
ครับ โอ้โหเหรอฮะแหมเลี้ยงพี่น้องทั่วประเทศมาเที่ยวกันได้นะครับที่ชัยบุรีเดี๋ยวไปชิมขนมจีนกันหน่อยคุณผู้ชมครับรสชาติเป็นยังไงบ้างท่านสสครับ
ครับ
ค่ะ
หอมมากเลยท่านสสฮะ
หอมแป้งข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อแล้วที่สำคัญสดใหม่นะฮะบีบสดใหม่กันทุกวันเลยน้ำยาอะไรครับเนี่ย
เจ้าด้วย น้ำยาแจ่วค่ะเป็นน้ำยาที่ทำจากปลาค่ะขูดเอาเนื้อปลานอกจากมีน้ำแล้วก็มีผักลวกนะคะผักสดๆผักปลอดสารพิษนะคะ
น้ำยาแจ่วนะฮะ อ๋อ อ๋อมีผักด้วย
ลองลองชิมดูค่ะ
อืม เส้นเล็กเหนียวนุ่มฮะท่านสสครับ
ค่ะ น้ำก็เข้มข้น
น้ำยาก็เข้มข้นมากเลย
ค่ะ
ฝีมือนี่แหละกลุ่มแม่บ้านเราใช่ไหมครับ
ค่ะใครบอกว่าสินค้ายุคนี้ราคาแพงไม่จริงนะคะสินค้ายุคนี้ราคาถูกนะคะยุครัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ขนมจีนที่ตำบลชัยบุรีเพียงจานละสิบบาทนะคะ
ครับ ฮะ สิบบาทเท่านั้นเองฮะใครบอกแพงไม่จริงครับผมมาที่นี่ได้นะครับส่วนคุณผู้ชมทั่วประเทศนะมาในช่วงเนี้ยฮะบุญบั้งไฟอย่างที่ท่านสสเดือนบอกเนี่ยกินฟรีครับมีโอกาสมาชิมนะครับขนมจีนบีบสดชัยบุรีท่าอุเทนสุดยอดกดไลค์ให้เลยท่านสสครับ
ก็สามารถอิ่มได้นะคะ ค่ะ กดไลค์ค่ะ
นี่เยี่ยม
ถนนที่พวกเรากำลังเดินไปนี่นะฮะ เป็นถนนที่เริ่มจากปากทางชัยบุรีชื่อว่าถนน
ครับ
ชัยสุตอุตมบุรีเราเราให้เกียรติเมืองเก่า
อ๋อ ครับ
ที่ท้าวหม้อคนทางฝั่งลาวเขามาเขาเขาเขามาสร้างไว้
ครับ
ถนนเส้นนี้จากปากทางจะชนกับถนนหงสาวดี ตรงเขื่อน
ฮะ อ๋อนี่เหรอฮะ
เขื่อนนี้ยาวประมาณสองกิโลเมตรเราให้ชื่อว่าถนนหงสาวดีเป็นชื่อของคนที่มาสร้างเมืองชัยบุรี
ครับ อืม ครับ
นะครับ เรากำลังเดินไปชมสวนซึ่งเป็นเป็นเป็นของชาวบ้านนี่แหละ
ครับ
แต่เขาจะทำเป็นถ้าเป็นเป็นแนวทางว่าใครมีที่ดินข้างๆว่างเปล่า
ครับ
เพื่อจะให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใครมาก็จะสนใจเราก็จัด
เอา
เนี่ยสวนสวนดอกไม้นี่
สวนตรงนี้ใช่ไหมครับท่านสสฮะอยู่ตรงนี้เลย
ฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สวยเลยครับเนี่ย
ฮะ
ครับ
เป็นเป็นต้นแบบให้ความสนใจกับผู้ที่มาเที่ยว
ครับ
ให้ความสนใจกับพี่น้องชาวชลบุรีหนึ่งสามเจ็ดเอาไปเป็นตัวอย่าง
อืม ครับ
เจ้าของสวนก็คือคุณชยันคุณชยันมานี่มานี่เป็นน้อง
นี่คือเจ้าของสวนนะคะ
อ๋อเจ้าของสวัสดีครับโอ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของสวนฮะ
้
เนี่ยเจ้าของนี่
สวยเลยนะท่านส
เนี่ย
ค่ะ
สฮะเนี่ย ครับมีต้นไม้เป็นต้นแบบ
จะเป็นสวนต้นแบบนะคะไม่
เป็นเป็นต้นแบบ
นะฮะ
ให้ไม่ปล่อยให้ที่รกร้างว่างเปล่าในหมู่บ้านจะ
ว่า อ่า
ครับ
ทำให้ชุมชนน่าอยู่นะคะ
อ่านี่เลยเดิน
ค่ะ
ใครใครสนใจน้องชายผมพร้อมที่จะไปช่วยฮะ
มาชมตรงนี้ฮะ ครับ
จะไปช่วยให้ดูนะนี่นี่
พี่น้องทั่วประเทศชุมชนต่างๆถ้าสนใจอยากจะจัดสวน
ครับ ครับ
มาดูได้ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ใช่ไหมครับ
มาดูได้ ครับครับครับว่าจัดยังไงอะไรไงแต่ว่ามันเป็นป่าเนี่ย
ครับ
ก็น้องชายผมก็มามาทำดำเนินการทำให้โดยใช้ทุนส่วนตัว
อืม ครับ
ของของเขานั่นแหละกับทีมงานเขา
ครับ ก็เป็นการจัดสวนนะฮะปรับภูมิทัศน์นะฮะท่านสสครับ
ค่ะ
นะฮะทุกชุมชนมีสวนแบบนี้นะฮะแหมเข้ามานั่งก็สดชื่นเลย
ฝรั่งชอบมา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 
สะอาดสะอ้าน
สะอาดสะอ้าน
ถ่ายรูป ฝรั่งชอบ
เอาฝรั่งชอบเหรอฮะ
ชอบมาถ่ายบอกโอ้ very good it's wonderful
ครับ
โอเคครับ
<laughs> ก็เป็นจุดเรียกว่าถ่ายรูปได้
อ่า
นะฮะเนี่ยฮะแหมมีชิงช้านั่งได้ด้วยท่านสสฮะมีดอกไม้ดอกไม้นะฮะเนี่ยหลายอย่างเลย
ค่ะ ก็อย่างหนึ่งสถานที่ดังกล่าวก็อยู่ติดกับถนนสายหลักของหมู่บ้านแล้วก็อยู่ใกล้โรงเรียนด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นตัวอย่างต้นแบบให้กับเด็กๆนักเรียนนะคะ
เนี่ยท่าน
ครับใช่ฮะ
ท่านผอ.สุชาตินี่ท่าน
โดยเฉพาะ
ฮะ
ผอ.โรงเรียนนะฮะที่ได้
ค่ะ
ครับ
มาดำเนินการทำปรับปรุงโรงเรียน
ค่ะ
เราก็ร่วมกัน
อืม ครับน่าสนใจมาก
เป็นคณะกรรมการทำงานของ
ครับน่า
ท่านผอ
ผมด้วยเนี่ย
สนใจครับ ทางโรงเรียนก็คงจะต้องเอาแบบอย่างจากจากของในชุมชนนี้ไป ดำเนินการในส่วนของโรงเรียนนะครับ มันเพราะมีมีมีที่ว่างอยู่
ครับ
ใช่
แล้วก็ได้ทางโรงเรียนก็ได้รับรับงบประมาณสนับสนุนจากท่านสส
อืม ครับ
manaporn ก็คือ
อ๋อเหรอฮะ
ถนนในโรงเรียนก็คอนกรีตหมด
ครับ
นะครับแล้วก็
อืม
ห้องเรียนมีชีวิตนะครับ
ครับ
ห้องสมุดมีชีวิต แล้วก็น้ำประปาน้ำที่สะอาดครับที่
เหรอฮะ
ดื่มได้
สนับสนุนจากท่านก็ได้รับเรียบร้อยแล้วครับ
แม่น่าสนใจนอกจากสวนแล้วคุณผู้ชมครับโรงเรียนนี่นะฮะท่านสสเดือนของเราก็เข้ามาสนับสนุนทราบว่าท่านสสก็สนใจเนี่ยเรื่องงานเรื่องการศึกษาเรื่องเด็กเรื่องเยาวชนเข้ามาสนับสนุนอย่างต่อเนื่องมาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นความตั้งใจค่ะว่าทำอย่างไรจะให้เด็กที่นครพนม มีโอกาสเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาทำอย่างไรจะให้โรงเรียนเด็กบ้านชัยบุรีเก่งเหมือนเด็กเตรียมอุดมที่กรุงเทพนะคะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งวันนี้ก็อยากจะให้สิ่งที่เด็กต่างจังหวัดเขาขาดโอกาสโดยเฉพาะท่านนายกทักษิณเองนะเป็นผู้ที่เริ่มแล้วก็เป็นคนจุดประกายว่าอย่างน้อยเด็กที่อยู่ตามชนบทเขาควรจะได้มีโอกาสมีได้รับการสื่อสารดีๆนะคะได้เครื่องไม้เครื่องมือการเรียนการสอนที่ทันสมัยโดยปีนี้นะคะนโยบายของพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็ได้มอบแท็บเล็ต
ครับ
per child
อ๋อใช่ฮะ
ให้กับเด็กในช่วงชั้นป หนึ่ง นะคะ
ครับ
แล้วก็หวังว่าในปีต่อๆไปเราจะได้รับแท็บเล็ต per child ในจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น
ครับผมนครพนมก็ได้รับเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
จุดที่เรากำลังเดินไปนี่นะฮะ
ครับ
ทางซ้ายมือก็จะเป็นถนนหลัก ของชัยบุรีคือถนน
อ๋อ
ชัยราชวงศา
ครับ
เป็นชื่อของเจ้าเมืองชัยบุรี ก็เริ่มต้นจาก ริมฝั่งแม่น้ำยาวไปประมาณถ้าสมัยแต่ก่อนนะ
ครับ
ยาวไปถึงเขตบึงกาฬนู่นนะฮะเมืองชัยบุรีนี้
โอ้ยาวขนาดนั้นนะฮะ
ยาวขนาดนั้นฮะเราก็ให้ชื่อว่าถนนชัยราชวงศา
ครับ
ซึ่งท่านจะมาจะจะสามารถเห็นเรากำลังทำป้ายชื่อป้ายซอย
ครับ
แล้วก็เป็น เป็นเราจัดเป็น ที่สามารถจะเข้าไปดูแล้วจะเห็นเป็นศูนย์วัฒนธรรมของเราฮะ
อืมท่านสสน่าสนใจนะฮะชุมชนที่นี่
ชุมชนที่นี่เข้มแข็งค่ะ
เข้มแข็งเลยนะฮะ
แล้วก็ผู้คนก็มีความรักมีความสมัครสมานสามัคคี
นี่คือบ่อน้ำ
ใช่ค่ะ
บ่อน้ำที่เราทำจำลองแบบบ่อน้ำโบราณซึ่งตัวจริงจะอยู่อีกอีกแห่งหนึ่ง
ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือรูปแบบที่จะทำ
อันนี้คือแผนที่ชุมชนบ้านชัยบุรีท่านนายก
อืม นี่นะฮะ
เราจะพัฒนาอะไรยังไงเนี่ย
ครับ
ชื่อถนนจุดชมวิวนะฮะ
ฮะ
นี่เราวางไว้เป็นเป็นขั้นเป็นตอน
โอ้มีการ
ครับวางแผนไว้เป็นเป็นขั้นตอนออกแบบเอาไว้
วางแผนไว้นะฮะออกแบบเอาไว้ ครับ
อันนี้คือต้นแบบที่จะสร้างอนุสาวรีย์เจ้าเมืองชัยบุรีฮะ
ครับ
ครับผมขออนุญาตเสริมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ตอนที่เราคิดโครงการว่าเราจะสร้างย้อนรอยประวัติศาสตร์ชัยบุรีเนี่ยครับ
ครับ
คุณพิชัยก็คิดว่าอยากจะ อัญเชิญชื่อเจ้าเมืองและก็นามเมืองนะฮะมาเป็นชื่อถนนหนทาง
ครับ โอ
เราก็ได้มีการร่วมกันกับกับพี่น้องชาวชัยบุรีครับ
้ ครับ
ทำแผนที่นี้ขึ้นมาเดิมไม่มีนะฮะทำเราทำแผนที่เขาเรียกว่าแผนที่
อืม
social mapping
ครับ
แผนที่เดินเท้านะครับก็ทำให้เห็นว่าถนนจากจากปากทางเข้ามามีอะไรบ้าง
ครับ
ถนนเจ็ดสายด้วยกัน
โอ
ใช้ชื่อนะฮะ
้
ชัยสุดอุตมบุรี
ครับ
ชัยราชวงศาพฤติชัยบุรีนางสุนันทาหงสาวดีมวลชนสัมพันธ์และก็ซอยซอยต่างๆเราทำเราทำเสร็จแล้วนะครับ
ครับ อืม
อันนี้คือคือตัวอย่างป้ายฮะ
ครับ
ครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ่าตัวอย่าง
อัน
ตัวอย่าง
ทางนี้ครับ
นี้ตัวตัวอย่าง
ป้ายนะคะ
ทางนี้ครับ
ซอยฮะท่านฮะ
อ๋ออย่างนี้นะท่านสสครับเนี่ย
ซอย ชัยสุด
ค่ะ
ฮะ
อุตมบุรีซอยเจ็ด
เป็นเป็นเป็นแค่ตัวอย่างนะ
ครับ
ต่อไปจะมีงี้เต็มไปหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นต้นแบบครับเป็นแบบ
ต้นแบบ
ครับ
อันนั้นถนนฮะถนนนี่นี่ใกล้ๆนี่นี่
ครับ
ค่ะ
ป้ายถนนนี่
ตรงนี้นิดนึงครับ
อ๋อนี่ฮะ
ครับอันนี้เป็นป้ายชื่อถนนนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ครับท่านสสฮะแหมมีป้ายชื่อถนนนะฮะทำไว้สวยงามทีเดียวนะครับเนี่ย
ค่ะ ถนนชัยราชวงศา มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมสู่
ครับ
เอ อี ซี นะคะ
โอ้นี่ฮะต่างชาติจะมาเที่ยวได้นะฝรั่งฝรั่งนะแหมบ้านท่านหลังสวยจริงอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณที่ท่านสสเดือนและท่านพิธีกรได้มาเยี่ยมบ้านนะครับ
ครับ
ก็เรียนท่าน
ครับ
ท่านสสว่าเราจะกำลังผมรับหน้าที่ในการจัดตั้งคณะวิทยาศาสตร์ให้กับมหาวิทยาลัย
ฮะ โอ้เหรอครับก็
คณะวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นหนึ่งในคณะที่เราเตรียมการที่จะผลิตแพทย์และก็พยาบาล
ฮะ โอ
นะคะเพื่อจะรองรับการมีโรงพยาบาลศูนย์สุขภาพอินโดจีนค่ะ
้ โอ้ที่นครพนมเหรอฮะท่านสสครับแหมเป็นยุทธศาสตร์รับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ อี ซี เลย
ใช่ค่ะ
นะครับน่าสนใจมากท่านนะ
ก็ผมก็ได้ร่วมงานกับท่านทักษิณตั้งแต่ ดาวเทียมไทยคมนะครับ
โอ้เหรอครับ
ผมเป็นรุ่นบุกเบิกนะครับใน
ครับผม
แล้วก็
แหม น่าสนใจบริเวณบ้านอาจารย์มีบ่อน้ำด้วยเหรอฮะจำลองบ่อน้ำแบบเก่านะฮะ
ครับมีโอ้เห็นจำลองน้ำ บ่อน้ำอะไรนะครับ
อาจารย์มีอะไรจะฝากถึงท่านนายกทักษิณไหมคะ
<laughs>
โอ
เดี๋ยวท่านก็ต้องช้มรา
อ่า
ฝากความคิดถึงท่าน
ยการของเรานะคะ
ครับท่านชมรายการอยู่ฮะ
ระลึกถึงท่านเสมอครับ ก็ระลึกถึงท่านเสมอครับมีมีโอกาสจะได้ไปเยี่ยมท่านสักทีหนึ่งครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากให้ท่านกลับมาเร็วๆไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ยังคิดรักยังคิดถึงนะฮะ
ยินดีเลยครับอยากให้ มาช่วยพัฒนาบ้านเราครับครับครับ
ครับตรงนี้คืออะไรนะครับ
บ้านหลังนี้เป็นสำนักงานชั่วคราวนะครับของโครงการ
อ๋อ
สำนักงานบริหารจัดการชั่วคราวโครงการย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองชัยบุรีนะครับ
ครับ
เรานำทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้ที่นี่มันมีทั้งเรื่องราวที่เราจะทำอย่างไร
อืม ครับ
เรามีหนึ่งโครงการแต่เรามีเก้าแผนงานด้วยกันนะครับเรามีด้วยเครื่องดนตรีไทยเดิมเรามีจะพัฒนาลานวัฒนธรรมอยู่ข้างนอก
อ๋อ ครับ
ผมขอเข้ามาตรงตรงย้อนรอยนิดหนึ่งนะครับว่า
ครับ
ชัยบุรีนั้นเป็นเมืองสามยุคนะครับยุคโบราณ
อืม ครับ
ยุคโบราณนี้ก่อสร้างโดยคนโบราณ
ครับ
ที่ไม่ใช่คนชัยบุรียุคที่สองคือยุคชัยบุรี
ครับ
ก็ยังเป็นเมืองอยู่ยุคแรกเป็นเมืองยุคที่สองก็ยังเป็นเมือง
ครับ
นะมาจากทางด้านกรุงเทพมหานครนะครับส่งคนมามาปกครองแทนอันเนื่องมาจากว่ามีภัยสงครามและก็คนที่อยู่ยุคแรกนะครับ
ครับ ครับ
พ่ายแพ้สงครามก็หนีไปทิ้งเมืองชัยบุรีไปหนึ่งปี
อ๋อ ครับ
ทิ้งหนึ่งปีแล้วก็มีทหารมาดูแลตรงที่นี่เกือบสิบกว่าปีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอเสร็จสิ้นสงครามในทางยโสธรทางกรุงเทพมหานครให้เจ้า
ครับ อืม
จากทางยโสธรเนี่ยมาปกครองชัยบุรีก็ชื่อ
ครับ
พระชัยราชวงศาเป็นเจ้าเมืองชัยบุรีคนแรกนะครับ
อ๋อ ครับ
เจ้าเมืองชัยบุรีปกครองมากันห้าคนด้วยกันครับ
ครับ
พอถึงพอถึงยกยกยกที่ท่านมาปกครองเนี่ยเปลี่ยนจาก
ฮะ
ชัยสุดอุตมบุรีเป็นเมืองชัยบุรี
ครับ
ชัยบุรีนะใช้ใช้มีคำว่าชัยบุรี และหลังจากเมืองชัยบุรีเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งหลังจากรัชกาลที่หก
อืม ครับ อ๋อ
เปลี่ยนระบบการปกครองจากเมืองเป็นเทศาภิบาลเป็นมณฑลจังหวัดอำเภอตำบล
ครับ
ชัยบุรีกลายเป็นอำเภอชัยบุรีครั้งแรกเจ้าเมืองชัยบุรีคนสุดท้ายเป็นนายอำเภอชัยบุรีคนแรก ครับ
อ๋อ
และหลังจากนั้นก็ย้ายไปย้ายมาอยู่เรื่อยๆนะฮะ
ครับ
อำเภอชัยบุรีย้ายไปที่อยู่อำเภอบึงกาฬแล้วก็กลับมาที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับจนกระทั่งจากอำเภอก็กลายเป็นตำบลชัยบุรีนะครับ
อืม ครับ
จะเห็นว่าค่อยๆลดลดลง แต่ก็ยังความความภาคภูมิใจของคนก็ยังเป็นเมือง
<laughs> ครับ
ครับก็ยังเป็นเมืองอยู่นะครับอันนี้มีคือศาลตราตั้งนะครับศาลตราตั้งจากรัชกาลที่ห้านะครับ
ฮะ
ตราเป็นศาลตราตั้งเจ้าเมืองชัยบุรีคนที่ห้าคือพระพฤทธิชัยบุรี
อ๋อนี่ท่านส
พระพระ
ศาลตา
สฮะ
พฤทธิชัยบุรีครับเป็นศาลตราตั้งจากรัชกาลที่
ตั้งค่ะ
อืม
ห้าจุฬาลงกรณ์นะครับก็
ค่ะ
ครับ
เรามีอยู่ทั้งหมด เก้าแผนงานนะครับแผนงานที่หนึ่งก็สร้างอนุสาวรีย์เจ้าเมืองชัยบุรีซึ่งซึ่งเป็นเจ้าเมืองชัยบุรีคนแรกนะครับแผนที่สองคือตั้งชื่อถนนนะฮะ
เก้าแผนงานนะฮะอ่า ครับ อืม ครับ
ก็เชิญอัญเชิญ ชื่อเจ้าเมืองมาเป็นชื่อถนนดังที่เราได้ไปดูมาแล้วนะครับ
ใช่ครับเมื่อสักครู่นะฮะ
ถนน นอกจากชื่อถนนแล้วก็ยังคิดจะสร้างประตูเมือง
อ๋อเหรอครับ
เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ของเมืองฟื้นฟูบูรณสถานเพื่อที่จะ สร้างแผนงานท่องเที่ยวชัยบุรี
ครับ
วันเดียวเที่ยวเจ็ดวัดแล้วแล้วก็จะมี ในระหว่างเส้นทางก็ไปเที่ยวศูนย์ตามรอยเสด็จซึ่งที่เราจะเรียกเป็นว่า
แผนงานที่แปด
ครับ ครับเป็นแผนแผนที่นี่นะฮะสร้างจุดชมวิว
ครับ อืม
สร้างจุดชมวิวแม่น้ำสามสีครับคนคงจะสร้างอยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับ ฮะ
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายแผนที่เก้าเนี่ย
ฮะ
เนื่องจากเราประเพณีบุญบั้งไฟของเราเนี่ย
ครับ
มันเป็นประเพณีที่สืบทอดมากับชาวชัยบุรีมายาวนานเป็นประเพณีที่สร้างความภาคภูมิใจครับกับกับตำบลชัยบุรีเป็นอย่างมากแผนของเรา
ใช่
เราก็ตั้งไว้สองปีเหมือนกัน
ครับ
เราไม่ได้ทำรวบรวบรวบรัด
ฮะ
ปีห้าหกถึงห้าแปด
ครับ
รองรับ อี อี ซี เหมือนกันแล้วก็มองเป้าตรงนั้นว่าเราจะต้องรองรับอาเซียนจะเข้ามาชัยบุรีจะต้องทำอย่างไรถึงที่ถึงจะได้รับประโยชน์จากอาเซียนด้วยครับ
ครับ ใช่ฮะ ครับ ครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวต้องบอกว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากยาวนานท่านสสครับ
ยาวนาน ค่ะ สองร้อยสี่
สองร้อยสี่ ปีคุณผู้ชมครับ ยาวนานจริงๆท่านสสฮะ
เลยออกไปหน่อยหนึ่งเลยตำบลชัยบุรีไปนิดหนึ่งเป็นตำบลพนอมตรงนั้นมีซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์
ครับ อืม ครับ
อยู่ที่นั่นอยู่ใกล้ๆนะครับ
ครับ
ครับก็ถ้ามาเที่ยวแถวนี้ก็ยังยังเป็นรูทการการท่องเที่ยวชมเมืองได้ได้อย่างดี
ฮะ ครับ ที่ตำบลชัยบุรีครับคุณผู้ชมครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจท่านสสทางด้านหลังนะฮะเขาเรียกอะไรนะครับ
เขาเรียกว่าจุดบริเวณแม่น้ำสองสีซึ่งเป็นแม่น้ำสงครามกับแม่น้ำโขงมาไหลบรรจบกันนะคะ
โอ้ เลยครับ
แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งของตำบลชัยบุรีแล้วก็ของพี่น้องอำเภอท่าอุเทนแล้วก็ร้านที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ อ่า
ก็คือร้านอาหาร
ปากน้ำ
ปากน้ำหรือว่าร้านอาหารปลาชัยบุรีนะคะซึ่งจะเป็นร้านเดียวนะคะ
ครับ ฮะ
ที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมพื้นบ้าน
อืม ครับ
คงความเป็นเอกลักษณ์ของรสชาติอาหารที่เป็นปลาน้ำโขงสดๆอยู่ตรงนี้นะคะ
ฮะ เลยฮะนี่ปลาน้ำโขงก็รับประทานได้ที่นี่คุณผู้ชมครับบรรยากาศดีมากริมโขงเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็มองเห็นแม่น้ำสองสีทางด้านหลังนั่นสครับ
ด้านหลังเป็นแม่น้ำสองสีพอฝั่งขวามือของเรานะคะก็จะเป็นบริเวณแม่น้ำโขงแล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์ภูเขาลูกหลายลูกสลับซับซ้อนนะคะ
แหม สวยงาม ครับ ครับ อืม ใช่ฮะ
ค่ะเขียวชอุ่มไปเลยช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบายที่นครพนมนะคะ
ครับ
สิบเจ็ดองศาค่ะ
ฮะ <laughs> เช้าเช้ามีหมอกโอ้โหนี่เย็นทีเดียวคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเย็นสบายมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
ผมเห็นเลยคุณผู้ชมครับท่านสสมองไปทางด้านหลังเนี่ยนะฮะโอ้มหัศจรรย์ครับแม่น้ำสองสีนะที่ชัยบุรีนี่แหละ
ครับปลาก็ชุมแต่ตอนนี้ก็คง
ครับ
มันคนเยอะ
ครับ
คนมากขึ้นต้องต้องเลี้ยงในกระชังครับริมโขงนี่มาก้มาย
โอ เลี้ยงในกระชังก็มีปลาอะไรบ้างเนี่ยที่เลี้ยงกันอยู่เนี่ย
ในกระชังก็มี เอ่อเป็นพวกปลาลูกปลาปลานิลปลาอะไรนะฮะ
ครับ
ครับแล้วก็พวกปลายาง
ปลานิลปลาในปลาเผาะปลา
อืม
ปลาในปลาพอก
ชะโด
โอ
ปลาชะโดพวกก็มี
้
ที่เขาจับลูกปลาได้เขาเอามาใส่กระชังไว้
ครับ โอ
เป็นปลาธรรมชาติก็เยอะครับท่านครับ
้ ครับปลาธรรมชาติก็เยอะน่าสนใจมากคุณผู้ชมครับปลาแม่น้ำจากแม่น้ำโขงนั่นสครับ
จากแม่น้ำโขงค่ะ
นะฮะ